อันนี้เท่าไหร่ครับพี่กระไหลนาคเนี่ย
ราคาเดียวกันเนื้อเงินเลย
โอ้โหราคาเท่ากันกับเนื้อเงินแสดงว่าหายากนะเนี่ยใช่ไหมพี่อันนี้
ย่อยๆหยดน้ำสามเก้า
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ผมเปิดไว้หนึ่งพันบาท
หมื่นยันนะครับสองพัน
จุ้มเอาไป เอาไปสาม
แล้วสีเขียวกับน้ำเงินล่ะครับ
เท่ากันเลยค่ะ
เท่ากันอ๋อ เหรียญละสองพันนะครับเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับตอนนี้ฮะอยู่ที่อนุสรณ์ร้อยปีหลวงพ่อรวยนะครับก็อยู่ติดกันกับวัดเลยฮะเดี๋ยวผมจะพามาชมวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับประจำเดือนมิถุนายนนะครับราคาจะขึ้นลงขนาดไหนเดี๋ยวผมพาไปชมครับ นี่
ไม่ดูเลนเลย ไม่เป็นไรหรอก
อันนี้รุ่นอะไรเนี่ย อันนี้รุ่นใหม่
นี่กี่ไม่โดเลน
พวกนี้เท่าไหร่ครับพี่
นะครับอันนั้นเปิดอยู่สามพันสามครับ
ทันใจสามพันสามกรรมการ แล้วเลื่อนนะครับพี่
เลื่อนเปิดอยู่หกพันห้า
หกพันห้าโอ้โหสวยสวย เลื่อนกรรมการใช่ไหมครับ นี่หกพันห้า อุ้ยอันนี้สวย นี่ชนะจนหูจุดไหมครับพี่ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หูจุด
นั่งเอาไว้พี่เพื่อน
นี่
ฮะเอาเรื่องยัง
ดู หูจุด โอ้โหสวย
คุยพี่
นี่ โอ้โหอันนี้ห่มคลุม ห่มคลุมเท่าไหร่ครับพี่
ผมคุยแปดร้อยบาทครับ
แปดร้อยพร้อมพร้อมเลี่ยมนะครับ
ครับผมผมเรียก
โอ้โหนี่พร้อมเลี่ยมเลย ยอดนะครับ ดูฮะ นี่ สวย อุ้ย นี่ไม่ค่อยเห็น รวยทวีคูณ
เรียกแล้วพี่ยาว
นี่ปีหกสามครับโอ้โห
เรียกอะไรนะลืมแล้ว
อุ้ยเหรียญเลี่ยมทั้งนั้นเลย
เก้าห้าเก้าสามสามเก้าห้า
นี่ฮะดูครับอือหือ อืม
อ๋อวนสามมาเก้าแล้ว
ดู เอ้ย อันนี้บารมีหลวงพ่อรวย
หมานหมานมาก หมานหมาน
นี่ ดูฮะ พี่อันนี้เท่าไหร่ครับ
ไหนครับอันนั้นเปิดแปดร้อยครับ
นี่ครับ แปดร้อยพร้อมเลี่ยมเลยใช่ไหมครับ
พร้อมเรียม
อ๋อมันจะมีพวกแท้ทันกับไม่ทันใช่ไหมครับพี่
ครับผมครับผมรวมไปครับ
นี่ โอ้โห นี่กฐินยืน กฐินยืนเท่าไหร่ครับพี่
เก้าร้อยบาทครับ
อ๋อเก้าร้อยพวกนี้หลักร้อยไม่ถึงพัน
ครับผมหลักร้อยหลักพัน
นี่มีหลายราคาใช่ไหมครับพี่
ครับพี่ครับผม
มีหลายราคาครับอันนี้ก็จะเป็นพันล้านสอง นี่หุย พนมมือ นี่กระไหลทองยาแดง อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
ลงมือเปิดอยู่สามพันครับ
สามพันใช่ไหมครับอันนี้ปีหกศูนย์เนาะ
พี่พี่หกศูนย์ครับ
อ๋อโอ้โหสวยเลยร้านพี่
ครับ
พี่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 มาตั้งอยู่ตรงนี้ทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
ทุกวันเนาะโอเคขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
ไปครับต่อครับต่อครับนี่โอ้โหแผงใหญ่เลยดูสิ แผงยาวเลยครับเนี่ยนี่ก็อยู่ด้านหน้าเลยนะครับเห็นไหมฮะ ด้านหน้าองค์หลวงพ่อนะครับนี่อยู่ที่อนุสรณ์ร้อยปี
หยิบดูได้เลยครับพี่
อันนี้เป็นย้อนยุคไหมครับพี่
ย้อนยุคครับพี่ชาย
อ๋ออันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ
เป็นเนื้อกระไหลเงิน
อ๋อกระไหลเงิน
ลองเปิดดูพี่เหมือนนะ
ใช่
เหมือนเหมือนจริง
โอ้เหมือนเหมือนจริงเนี่ย
ดูเนื้อดูอะไรเลยพี่
อ๋อมันเบากว่า
มันเบากว่า
ใช่นี่ ดูครับ เป็นปีหกเจ็ด ย้อนยุคกระไหลเงินถ้าเงินแท้ทันน่าจะแพง
ถ้าเงินแท้ทันจะแพงกว่า
<laughs> จะแพงนะฮะนี่แต่ก็ ก็สวยเหมือนกันนะครับ
ใช่กำกำลังทรัพย์บางคนไม่พอพี่ไปเล่นหลัก
ครับ ใช่ครับ อ๋อ
ๆ ก็เหมือนกับเลทรุ่นใหม่ๆครับ
อ๋อ
เป็นเนื้อกระไหลเงินพวกเนี้ย
อ๋อพวกนี้กระไหลเงินใช่ไหมพี่
ใช่ ถ้าเงินมันจะอยู่โซนนี้
อ๋ออันนี้จะเป็นกระไหลเงิน
จะเหมือนเหมือนนะ
เหมือนเหมือนครับพี่
ใช้น้ำยาล้างเงินล้างได้ปกติพี่ ใช้น้ำยาล้างเงินล้างได้เลย
อ๋อ
ใช้แปรงทองเหลืองน้ำยาล้างเงินล้างปกติเลย
ครับ แต่ราคาก็จะเบากว่า
เบากว่าจะอยู่หลักร้อยไม่แพงเลย
นี่ เอ้ยไม่แพงหลักร้อยเอง นี่
สำหรับบางคนที่เขาอยากได้ราคาไม่แพงครับพี่
เออ ใช่ก็เหมือนเงินแท้เลยเนี่ย
เหมือนเงินแท้
นี่โอ้โห
และดีอย่างหนึ่งพี่สายเราใช้ครีมติดได้
อ๋อ
ใช่
ถ้าถ้าถ้าแบบนี้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ผมก็เปิดหน้าร้านอยู่หนึ่งบาทเจ็ดร้อยสองบาทแปดร้อยสี่บาทเส้นใหญ่ที่เก้าร้อย
เออ
ซึ่งสั้นยาวเราจะตัดต่อให้ลูกค้าที่ร้านได้ฟรีเลย
ครับ โอ้ขนาดเส้นใหญ่ก็ยังไม่ถึงพันเลยนี่
ใช่
เออเก้าร้อยป้ายแดงด้วยพี่
ใช่ครับ
นี่ป้ายแดงด้วยนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นชุดไหมพี่
เป็นชุดครับ
ชุดเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
อันนี้ผมเปิดไปชุดละพันห้า
เออ
ยังไม่แพงนะ
ไม่แพงนะก็ตกเหรียญละห้า
ใช่ก็ตกบวกร้อยเดียว
ใช่ครับ
ร้อยร้อยเดียวต่อเหรียญ
อืม
ราคาวัดก็สี่สามสิบสอง
ใช่ครับโอ้กระไหลเป็นรุ่นเอ่อ
อาจารย์แก้ว
เลื่อนอาจารย์แก้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หยิบดูได้พี่หยิบดูได้
นี่ นี่ขออนุญาตนะครับ
หยิบได้เลยครับ
เออก็ไม่แพงนะพันห้าเนี่ย นี่ ด้านหลังก็จะเป็น รูปพระอาจารย์แก้วเจ้าวาดวัดตะโกนี่ เขียวแดงน้ำเงินจะได้ชุดหนึ่งเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
นี่พันห้า
ได้มาจากต่อคิวที่วัดเลยพี่
<laughs> นี่ได้มาเองเลยราคานี้เลย
ก็ยังไม่ไม่ไม่หนักโดนไม่หนัก
ไม่หนักครับไม่หนักเพราะว่าร้อยเดียวเอง โอ้ อันนี้พวกนี้จะเป็นแท้ทันใช่ไหมครับพี่
แท้ทันครับ
อันนี้
ย่อยๆ หยดน้ำสามเก้า
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ผมเปิดไว้หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันเป็นแท้ทันเนาะ นี่ปีสามเก้าทันอยู่แล้ว
ช่วงนี้จับต้องได้มีราคา
ใช่ผมก็ว่างั้นแหละ
สายเก็บมาเก็บเยอะ มาแบ่งไปเยอะ
ใช่ช่วงนี้รีบช้อนเลย เนี่ยผมว่าตอนนี้ผมกำกำลังขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับกำลังขึ้นถ้ารอบมาก็คือแท้ทันต้องมาก่อนอยู่แล้ว
เห็นกำลัง ใช่ครับ
แท้ทันยังไงก็ได้กินก่อน
นี่ อันนี้เป็นเนื้ออะไร
อันนี้เนื้อเงินนะ
เนื้อเงิน
เนื้อเงินออกวัดพึ่งล่วง
รุ่นอะไรครับพี่
อ่ามหาลาภก็จะเป็นรุ่นแบบคล้ายๆรุ่นรุ่นรุ่นชุดเนี้ย
อ่า นี่ พร้อมเหลี่ยมเลยหล่อลอยองค์ครับเนื้อเงินมหาลาภ
เนี่ยก็จะมาเป็นชุดแบบเนี้ย
อ๋อ
อ่าขนาดวัดพึ่งหลวงนะ อันนี้ออกวัดแค่ชุดละพันใครเอาไปแยกขายก็คุ้ม
อุ้ย ได้กี่เหรียญครับพี่สิบใช่ไหมสิบเออสิบเหรียญ
ใช่
นี่อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ราคาวัดชุดละหนึ่งพันผมก็บวกสองร้อย
เออบวกไม่แพงบวกหลักร้อยเองสองร้อย
แต่บางบางที่ก็พันห้าแล้วแต่แล้วแต่เขาโดนมา
นี่ <laughs> นี่ใช่ครับ โอ้โหสร้างเยอะไหมครับพี่ชุดเนี้ย
อันนี้อันนี้สร้างไม่เยอะเท่าไหร่ ใช่อันนี้จำนวนผมว่าไม่มั่นใจว่าจำไม่ได้
อืม
แต่สีก็มีครบอยู่
ครบเนาะ
ใช่
สิบสิบเหรียญ
สิบเหรียญมีลายธงชาติครบ
สิบเหรียญ โอ้โหก็ไม่แพงพันสองนะครับได้สิบเหรียญ
ใช่
นี
ลองหยิ่บได้เลยพี่หยิบดูได้
โอ้โหมีเยอะเลยเนี่ย นี่ครับไม่ว่าจะเป็นแหวนเป็นเหรียญเป็นเลสนะครับ แหวนอันนี้เป็นแหวน
แหวนรวยพันล้าน
อ่าเนื้อ
แต่จะเป็นเป็นหน้าของเฮงๆถ้าหน้าพันล้านจะเป็นไง
เท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
เปิดไว้วงละสี่ร้อย
เออไม่แพงว่ะ
ถ้าลงยาจะอยู่ห้าร้อย
ครับ เป็นเนื้ออะไรครับพี่
อยู่ในท้องเหลือง
ทองเหลืองวงละสี่ร้อยนี่ถ้าลงยาก็จะแพงขึ้นมาร้อยหนึ่ง
ใช่
เป็นห้าร้อย อันนี้จะเป็นเนื้ออะไรพี่
อันนั้นเนื้อกระไหล
กะไหลเงิน
ใช่เห็นน้องหมองเงี้ยพี่จุ่มน้ำยาล้างเงินขาววบเลย
นี่ ขาวเลยก็เหมือนเงินเลยใช่ไหมครับพี่
เหมือนเงินเลยครับ
วงเท่าไหร่ครับ
วงละห้าร้อยพี่
เอ้ยห้าร้อยไม่แพง ก็บวกมาร้อยหนึ่งได้ลงยาได้กระไหลเงินด้วยนี่
เดี๋ยวนี้ราคาไม่ไม่ไม่ค่อยสูงเหมือนแต่ก่อนแต่กำลังขยับขึ้นเรื่อย
ครับ อุ้ยผมดูในกลุ่มช่วงนี้โหใส่กันยับเลย
ๆใช่ครับ
<laughs> ใส่กันยับ
คนเก็บอ่ะเขาเก็บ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 เขาพอถึงเวลาเขาก็ได้เปรียบเราอยู่แล้ว
นี่ ใช่ครับ โอเคพี่มาทุกวันไหมครับอยู่ตรงเนี้ย
มาทุกวันครับ
อ๋อโอ้โหโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
อันนี้อันนี้เปิด
เฮ้ยสามร้อยไม่แพงว่ะ เออ
เอานี้ดีกว่าปะ
เออเราเอานี้ดีกว่าไหม
ดูได้ค่ะ
ใช่
มันจะมีสองสี
เออ
มีสี สีทองกับสีไม้โอ๊ก
อ๋อนี่ไงมีกรอบสองสีนี่ไง นี่
จะเป็นกรอบทองกับกรอบโอ๊ก
เอานี้ดีกว่าเนาะ เอาคู่เนาะ นี่ อ่าเอาคู่ไปเลยมีสองสี สวยด้วยเฮ้ยสามร้อยไม่แพงเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นก่อนเดี๋ยวค่อยวนกลับมาเอา โอเคนี่ เหมือนยันนะครับสองพัน แล้วสีเขียวกับน้ำเงินล่ะครับ
เท่ากันเลยค่ะ
เท่ากันอ๋อ เหรียญละสองพันนะครับเนี่ยนี่เป็นเนื้อเงินหมื่นยัน หมื่นยันร้อยปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
สีละสองพันนะครับราคาวัดก็สองพันนะเนี่ย นี่โอ้ อันนี้จะเป็นกะไหลเท่าไหร่ครับ
อันนี้พันหนึ่ง
พันหนึ่ง สีละพันใช่ไหมครับ สีละพันครับ โอ้โหสวยเลยเลี่ยมกันน้ำให้อย่างดี มีจีวรสายสิญจน์ด้วย นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้รวยพันล้านอะไร
ได้ชมได้ครับเข้ามาชมก่อนได้นะครับ
นี
เจ็ดสิบ่เก้าบาทค่ะ
อันนี้เจ็ดสิบเก้าแล้วครับอ๋อนึกว่าอันนี้เจ็ดสิบเก้า
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
พี่บิวพันล้านเท่าไหร่นะคะ
พันล้านวัตโก
อ๋ออับก้านะครับนี่ พันล้านอับก้าวัตกูหนึ่งพันบาทนะครับ นี่โอ้โห ขออนุญาตเฮ้ย ล็อกเก็ตล็อกเก็ต
อันนี้เป็น หกห้า
หกห้าชนะโจรหกห้านี่
ชนะจน ล็อกเก็ตอยู่เท่าไหร่
นี่ครับดูฮะ
ชนะจนหกห้า
นี่ชนะโจรหกห้า แปดร้อยนี่อ๋อเป็นกรรมการเหรอครับนี่นะครับฉากทองกรรมการแปดร้อย โอ้มีต่อกกด้วยนะเห็นไหม ด้านหลังครับผมเราต้องส่องดูครับ นี่ช่วงนี้อากาศจะครึ้มๆหน่อย น่าจะไม่เห็นครับครึ้มๆก็จะมืดๆหน่อยนะฮะ แปดร้อยนี่โอ้พวกนี้เลท
ใช่ค่ะ นี่จะเป็นพันหลวงพ่อ
โอ้เลททันหลวงพ่อเหรอครับ
อันนี้ big size เลยพี่แปดบาทหายาก
อุ้ยแปดบาท
ใช่
กรรมการไหมครับ
ใช่ค่ะ พี่จับไว้ก่อน พี่จับเออถ้าสี่บาทก็คือตรงนี้
โอ้
อันนี้แปดบาท
อ๋อโห
ใช่ค่ะ
บิ๊กเลย
แทบน้อยที่จะมีเพราะว่ามัน
มันมันอยู่ในชุดกรรมการใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้เปิดไว้พี่พี่เปิดไว้เท่าไหร่
หมื่นแปดครับ
หนึ่งแปด
มีมือนี่ครับโอ้โห บิ๊กบิ๊กเลย สุดยอดหายากครับแปดบาทหมื่นแปดไตรมาสห้าเก้านะครับ
ไปมากครับ
นี่ โอ้โห สุดยอดเลย เอ้ยคือแปดบาทอันนี้สี่บาท
ไม่เป็นไร ใช่ค่ะ
สี่บาทโอ้เออก็ต่างกันเห็นไหมต่างกันเยอะเลย เฮ้ยอันนี้ นั่งพาน เท่าไหร่ครับพี่นั่งพาน
นั่งพานสองพันห้าครับ
สองพันห้าอันนี้จะเป็นเนื้ออะไรนะครับ
เอ่อเป็น สามเค ครับ
สาม เค เงินทองนาค
ใช่
นี่นั่งพานห้าแปด
ดูได้ชมได้นะครับเศษเหรียญแหวนสองฐานนี้เป็นเหรียญทันหลวงพ่อรวยปลุกเสก
เฮ้ยพี่ พี่มีรอยจานด้วยใช่ไหมเนี่ย
มีครับ มีรอยจานด้านหลังครับ
เออนี่ไง หูยครบเลยรอยจาน สายสิญจน์นะครับ นี่แล้วก็จีวร
ด้านหน้าเริ่มต้นที่เจ็ดร้อยจ้ะ
ปีห้าแปดแท้ทันนี่ นี่โอ้โหพญาไก่พญาไก่
ตัดต่อสายให้ฟรีเลยนะครับ
พญาไก่ เท่าไหร่ครับพญาไก่พี่
พญาไก่อยู่เหรียญละเจ็ดพันครับ
เจ็ดพันนี่ปีหกศูนย์
แล้วก็อันนี้ที่หายาก
อ๋ออันนี้คือ
กระไหลนาคทองคำแถมทองคำ
นี่ อันนี้เท่าไหร่ครับพี่กระไหลนาคเนี่ย
ราคาเดียวกับเนื้อเงินเลย
โอ้โหราคาเท่ากันกับเนื้อเงินแสดงว่าหายากนะเนี่ยใช่ไหมพี่
ใช่
นี่เจ็ดพันนะครับ นี่ฮะ ดู
ได้อันนี้เป็นเลททันหลวงพ่อรวยปุก
ใครชอบ นี่ใครชอบใครชอบใครชอบทรงไข่
ด้านหน้าเจ็ดสิบเก้าบาท
แท้ทันนิยมนี่ครับเหรียญละเจ็ดพันอันนี้เท่าไหร่นะพี่ลืม
สองพันห้าครับ
สองพันห้าครับจานด้วยเนี่ยได้จานด้วย เห็นไหมโอ้โห สุดยอดเลยสวยๆนี่ พี่พี่มาทุกวันไหมครับพี่
อ่าทุกวันครับ
ทุกวันเนาะ
ใช่
นี่เฮ้ยอันนี้ไม่ค่อยเห็นพระศิวลี
พระศิวลีออกกรุงเทพ
ปีไหนครับพี่
ปีห้าเก้าครับศิวลีห้าเก้า
เนื้อกระไหลทองลงยาเอ้ยยาหน้าหลังด้วย
มีสองเหรียญ ยาฟ้ากับยาแดง
เฮ้ยยาฟ้าสวยมันตัดตัดกันดี อันนี้เหรียญเท่าไหร่ครับพี่
สามพันห้าครับ
สามพันห้าโอ้โหไม่ค่อยเจอเลยเนี่ยดูดิ นี่เฮ้ยอันนี้สวยสวยสวยอันนี้สวยกว่า ที่ชอบนะชอบนี้สวยกว่า แต่ก็สวยทั้งสองเหรียญเลยนี่ ศิวลีปีห้าเก้า ทานหลวงพ่อใช่ไหมครับ
ทันครับ
เฮ้ย อันนี้คือ
ปีห้าแปด
ปีห้าแปด
ใช่
อ่ารุ่น ที่ระลึกใช่ไหมพี่
ใช่ที่ระลึกเลื่อนหลวงปู่
ที่ระลึกเลื่อน ปีห้าแปดครับเท่าไหร่ครับพี่
เท่ากันครับสามพันห้า
สามพันห้าเออ
นี่นี่พี่ดูพี่ดู
เฮ้ย ทำไมสีไม่เหมือนกัน
ลงยาคนละสี
คือคนละสีใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
ดูได้ครับแหวนกำไรร้อยเดียวจ้า
เฮ้ย เคยเห็นแต่สีนี้สีนี้ไม่ค่อยเจอ สีนี้จะเป็นลงยาสี
สีเขียว
เขียว อันนี้เห็นตอกโค้ดด้านหน้ามันต่างกันยังไงครับพี่กับอันเนี้ย
ใช่ มันจะมีเป็นชุดเป็นชุดกับเป็น เหรียญเดี่ยว
อ๋ออันนี้
ใช่ แล้วก็ถ้าเป็นคนละสีกันเขาก็จะโค้ดคนละที่กัน
ใช่ครับอันนี้ต่อโค้ดด้านหน้านี่โอ้โหอันนี้สวยไม่ค่อยเจอเนี่ยต่อโค้ดด้านหน้าเนี่ย อันนี้ต่อโค้ดด้านหน้าเท่าไหร่ครับพี่
สามพันห้าเท่ากันหมดเลย
อ๋อสามพันห้าเออ แท้ทันเนี่ยดูดิ นี่โอ้โห สวยเลย นี่ อันนี้ลงยาขาวไม่ค่อยเจอ นี่อันนี้น่าจะเป็น ปี
สร้างบารมี
ปีสร้างบารมีห้าเก้า
ใช่สร้างบารมีปีห้าเก้า
เท่าไหร่ครับพี่
เท่ากันเลย
สามพันห้าเออ
สามพันห้า
นี่สามพันห้าเท่ากันเลยไม่ต้องแยกราคาครับอยากได้แบบไหนก็สามพันห้าเนี่ย
ใช่
นี่พวกนี้จะแท้ทัน
ใช่
โอ้โหเป็นเนื้อกระไหล
นี่ลายเซ็นแต่นี้จะแพงหน่อยลายเซ็นอยู่ที่สี่พันห้า
เฮ้ยลายเซ็นไม่ค่อยเจอ อ่าลายเซ็นปีห้าสี่ใช่ไหมครับพี่นี่อันนี้สี่พันห้าหายากสร้างน้อยครับจะแพงกว่า พวกนี้สามพันห้านี้จะสี่พันห้า นี่โอ้โห สวยเลย อันอยู่ตรงไหนบ้างพี่
วางได้วางได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> โอ้มันเยอะจำไม่ได้ เฮ้ยอันเดียวเดี๋ยวนะอันอันนี้อันนี้ไม่ค่อยเจอ อันนี้คือ
อันนี้จะออกวัดอื่นเป็นมหาลาภวัดอื่น
อันนี้มหาลาภปีไหนครับ
อื
โอ้ยนี่ไงปีสามเจ็ด
มไม่แน่ใจใช่ใช่ประมาณนั้น
อุ้ยปีลึกไม่ค่อยเจอ นี่
ปิดตา
นะครับ เฮ้ยปิดตาเหรียญ
ตากระไหลทอง
ปิดตาปี
ปีสามเก้า
ปีสามเก้าโอ้โหไม่ค่อยได้เจอเลยเป็นเหรียญปิดตาเนี่ย ลงยาเขียวเท่าไหร่ครับพี่
อ่าเท่ากันครับสามพันห้าแต่ถ้าปิดตาถ้าปิดตาอยู่เจ็ดพัน
อันนี้ก็สาม อ๋อปิดตา <laughs> นึกว่าเท่ากันกับสามพันห้า <laughs> จะเจ็ดพันนะครับนี่ปิดตาเหรียญยอดนิยมเลยนี่ครับ โอเคพี่ก็ มาทุกวันนะครับ
ทุกวันครับ
โอเคก็เราสามารถจอดรถได้ตรงนี้เลยนะครับ
ได้ ถ้ารถล้นก็ไปจอดลานด้านล่างนู่นเลย
อ๋อ
จะมีประตูออกไปจอดลานด้านล่างลานเทยางอย่างดี
อ๋อ อ๋อโอเคแล้วก็เดินดูได้นะครับโอเคพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ใช่
อุ้ยนี่กระไหลทอง อันนี้รุ่นอะไรครับพี่
อันนี้เป็นรุ่นรวยๆเฮงครับ
รวยเฮงๆ
รวยๆเฮงปีหกศูนย์ใช่
โอ้มีมีหมดเลย
อันนี้จะสร้างน้อยจะมีแค่สี่ละห้าร้อยเหรียญ
อุ้ยสร้างน้อย
ใช่ที่หลวงพ่อรวยปลุกเสก
เท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
อันนี้จะอยู่ที่สามพันห้าครับ
สามพันห้าแท้ทันเนาะโอ้โห
ใช่แท้ทันครับ
นี่โอ้โห
สร้างน้อยสี่ละห้าร้อยเหรียญ
ห้าร้อยเหรียญเองนี่
ใช่จะมีน้ำเงินกับแดง
อ๋อมีสอง
ใช่มีสองสี
เท่ากันไหมครับพี่ราคา
ราคาเท่ากันครับเท่ากัน
นี่ราคาเท่ากันเลย โอ้โหสวยสวยอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ไหมครับพี่
ใช่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ถ้าเป็นรวยๆเฮงพิมพ์เล็กจะเป็นพิมพ์นี้ครับที่ปลุกเสกปีเดียวกันอันนี้จะเป็นพิมพ์เล็ก
อ๋อนี่จะเป็นพิมพ์เล็ก
อ่า
พิมพ์เล็กเท่าไหร่ครับพี่
พิมพ์เล็กอันนี้พร้อมเลี่ยมอยู่ที่สามร้อยจะเป็นพระย่อยจะสร้างจำนวนเยอะแต่ว่าราคาจับต้องได้
อ๋อ ครับครับ
ใช่เดี๋ยวนี้จะออกข่าวหน้าหนึ่งเอ่อประสบการณ์รถไฟหลวงพ่อรวย
ครับ
ใช่
อ๋อแต่
ที่ฉะเชิงเทราแถวคาด
แท้ทัน
ใช่ครับ
แท้ทันปีหกศูนย์นี่สามพันเท่าไหร่นะพี่
สามพันห้าครับ
สามพันห้ากับสามร้อย
อ่า
พร้อมเลี่ยมให้ด้วยเลยโอ้โห
อันนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์ทองฝาบาท
ครับ
อันนี้จะเป็นเนื้อกระไหล่จะราคาสูงหน่อย
ครับผมโอเคพี่ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับโอเคครับกลับบ้านนะฮะก็ได้รูปมาสองบานนะครับเพิ่งรู้ว่าเป็นตลาดของชุมชนนะครับของชุมชนแถวนี้นะฮะ
ครับครับขอบคุณครับ ใช่ครับ